คุณวินคุมวิมนะครับแห่งเพจโรแมนติกร้าย
ครับสวัสดีครับผมครับครับ ครับ
ครับผมคุณวินคุมวิมอ่าวันนี้เป็นงานของ Pride Parade ปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้คุณวินมีคอนเซปต์อะไรครับ
ครับวันนี้มากับแก๊งเพื่อนด้วยนะครับ ก็เลยตั้งชื่อกันว่า FearlessFlowers นะครับอ่าพูดถึงดอกไม้ที่สวยงามหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีสีสันในใจต่างกัน เราก็ present ตัวเองแบบที่ต้องการได้ คือพี่วินเชื่อในแบบอ่า freedom of expression นะครับคือว่าทุกทุกคนควรจะมีสิทธิ์ที่จะ express ตัวเองในแบบที่เป็นนะครับ อืมก็เลยเป็นที่มาของคอนเซ็ปต์ขบวนนะครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับคุณวินครับแล้วทีนี้เนี่ยเอ่อจำเป็นต้องมีต้องใช้ดอกไม้ไหมฮะในการ ในการร่วมขบวน
จริงๆไม่จำเป็นเลยแต่ว่าเราแค่เลือกดอกไม้เป็นสัญลักษณ์เพราะว่าเราชอบดอกไม้ เราชอบความหลากหลายความสวยงามของดอกไม้ต่างสายพันธุ์นะครับ
อ๋อ ดอกไม้นานาพันธุ์ใช่ไหมฮะแต่คนที่จะมาร่วม
ใช่ใช่ มันก็เหมือนมนุษย์เพราะว่าทุกคนน่ะก็มีความสวยงามต่างกัน
อ๋อ
เหมือนชนิดดอกไม้ใช่ไหมครับ
อ๋อ เหมือนเชกเช่นดอกไม้แต่ละสายพันธุ์นะคะ
ใช่ เช่นเดียวกันครับใช่ครับ
นะ
ก็เช่นเดียวกับสีสันที่หลากหลายใช่เราไม่ต้องเหมือนกัน แต่เราก็สวยงามไปด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
ฮะ ครับแล้วแล้วก็แนะนำแนะนำเอ่อแฟนๆหน่อยว่าอ่าทำทำเพจทำผลงาน
ตอนนี้ก็มีอ่าหลักๆก็เป็นเป็นกวีนะครับอ่าทำ
อ่าหนังสือ อ่า
แนะนำอินสตาแกรมดีกว่าปายายไอจีนะครับชื่อ โรแมนติกร้าย Poet นะครับก็เข้าไปก็จะเห็น
อ่า
อ่ากวีพี่วินนี่แหละเป็นสีชมพูล้านเฉด ก็จะพูดเรื่องอ่าอ่า feminism แล้วก็เรื่อง แอล จี บี ที เรื่อง human rights เป็นหลักครับตอนนี้
อ๋อครับขอบ
เข้าไปอ่านก็ได้นะครับผมครับ
โอเคก็ไปติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับผมครับ
ครับ